เนื้อสดๆ อุ้ย ปลาตัว
แซ่บๆ เลย
หยวกหยวกพี่น้องเลย <laughs> หยวกหยวกตำบักหุ่ง พู้นทางนั้นก็ได้ กราบสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย ทั้งต่างประเทศ ทักทายสบายดี แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาเปิดคลิปมื้อนี้อยู่เฮือนหัวหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย พอดีว่าทางบ้านเฮามีเวียกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีประชุมกัน เพราะว่าสิได้ทาบทามหรือว่าเลือกนายบ้านชุดใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิมีหลายครั้งอยู่เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้เนาะ กะพากันมาเฮ็ดอาหารการกิน รอตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้กะสิมีสังแน่ แม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ฮับชมภาพบรรยากาศอยู่ทางเฮือนหัวหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย เฮือน ผอ. เนาะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นนี่ก็ใกล้อันน่ะห้องการบ้านแน่ ถ้าว่าอันน่ะมีเวียกมีการนี่ก็อาศัยเฮือนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดกินอยู่บ่อนนี้เนาะ มื้อนี้ก็อยู่บ่อนนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตากะนั่งเฝ้าปิ้งปลาอยู่นี่ โอ้ย นั่งเฝ้าปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
อยู่ตัวนั้นหนึ่งน้ำสุกเลย
พากันนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวก็หลายหัวสมควรเลยได้เนาะ โคโมเนาะ
โอ้ย สองถังเลย
สองถังพุ้นได้พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายนี่ ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวเบิดมื้อนี้บ่มีข้าวเจ้า
ยักแล้ว ของคนมาให้ตัดแบบนี้
อ๋อ ปิ้งปลา
ยังได้อีกประมาณสองหัวจังสิเบิด
ยังอีกประมาณสองหัวจังสิแล้วพี่น้องเอ้ย อันบ่อนนึ่งข้าวเฮานี่ก็เป็นแบบโบราณโบราณได้พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังแฮงใจเนาะ ได้ทำคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบ่มีคนเบิ่งนี่ก็แม่น้องมินตาก็บ่มีกำลังใจทำคลิปคือกันเด้อ นะ โอ้ อันนั้นก็ย่าเฮาได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยมะเขืออยู่ เพิ่นสิลาบเทา <laughs> ลาบเทาใส่ปลา คือกันมื้อนี้ก็ได้ บ่มีหอยพี่น้องเอ้ย เอาใส่ปลาเอา นั่งเฝ้าอะนะ หวดข้าว โอ้ แล้วก็
ใส่ก็ถั่วถึงไข่เลย เอามาถึงไข่แล้วมาซอยใส่หมูลาบไข่
ตลาด โอ้ย โอ้
ถึงไข่พริกดิบแล้วแต่
โอ้โอ้ ลงไปเอาอันหัวข้าก็หัวสิไข่เลยนะ ทุกคนพากันเอาโทรศัพท์ไปเบิดเนาะ
คือ
อันปลานี่ก็เป็นปลาอานามาแต่หนองสะรวมนี่ได้พี่น้องเลยปลานี่ก็บ่ได้ซื้อดอกเนาะเฮ็ดเวียกเหตุการณ์ยามใดกะ เพิ่นนั่น
ซื้อได้ซื้อมาปล่อยตะกี้
โอ้ <laughs> ตอนแรกๆคุณว่าแม่นอยู่ <laughs> ตอนยังน้อยนะซื้ออยู่พี่น้องเลยแต่ว่าตอนมันใหญ่นี่บ่ได้ซื้อเนาะ
ชื่อแต่ยังน้อยติ
<laughs>
ฮะ ยังน้อยนี่แหละ
โอ้ ปิ้งปลา
บ้านนี่จังสิหม้อยเนาะเราโทรศัพท์
อากาศบ้านเฮามานี่กะบ่หนาวบ่ฮ้อนพอดีงามพี่น้องเลย หากตอนเที่ยงๆนี่จักสิว่าจังใดสิฮ้อนบ่หรือแนวใดตอนเที่ยง
เป็นสีหนาวอีกแล้วคือลมลม
หากคือ2-3 วันขึ้นหลังหาอยากฮ้อนๆอยู่
มันนี่อยากลมลม
มื้อนี้คือสีหนาวๆแน่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้โอ้โอ้อุ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เด็กขี้
ว่าอยู่ไม่ถูกนะน้ำขวดได้
ลืมเนาะ ใส่แล้วก็ลืมไม่ถูกก็ได้ <laughs> อันใดก็บ่อันบ่คักคือมือพี่น้อง
ไปหน้าแล้วมันนี่กูมีเรียกกับว่า
ปิ้งปลา
มีข้าวไปหน้าอย่ามาคอยไปหน้าถึงจะ
เพราะว่าบ้านเฮานี่ก็ส่วนหลายเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะอยู่ไร่อยู่นา
ยังว่าอาเซียมอยู่ข้างหัวขั้นใดผมบอก ที่เห็นโคโลอยู่ แต่ข่อยสิแกงข้างในเลย บ่ได้ไหวไปที่เป็นท่า ตัวนี้ได้ทางหลังนี่ลืมมาขึ้นบนทางหลัง
เออลืมเลยเนาะโอ้ ปิ้งยังหลายตอนอยู่พี่น้อง เนื้อ สดสด
ผมว่าละละตั้งว่าของหู ที่ได้ปัญหาคือหัวหน้าเงา
อุ้ย
แต่คือว่าอยู่ไม่ได้ไปพุ่นเนาะชื่อมาข้างนอก
ไปหาตะแตงนะเที่ยวไปลุงสิงห์นะ
แต่เฮือนเล่าได้ก็ได้แต่เฮือนเล่าแล้วเราเอามาให้ได้
ไปลุงสิงห์นะ
เฮือนไปชิมได้
อาหารบ้านเฮากะสิประมาณนี้พี่น้องเลย ส่วนหลายนี่กะอาหารหลักของอาณา ในหมู่บ้านเฮานี่อาหารกินยามนี่ก็ส่วนหลายก็มี ปลาแล้วก็ กุ้งหอยแถวๆนี่แหละพี่น้องเลย บางคนบางครอบครัวเขาเจ้ากะ ไปหาอยู่หากินหาควยหอย หาสะเขียนน้อยเนาะยามนี่ฤดูนี่ค่ะนะ ถามว่าอยู่ได้บ่นะกะมันกะเฮาเคยแหละนะพี่น้องเอ้ยมันเป็นภูมิลำเนาของเฮาเนาะมันกะ
นี่เราไปขายตลาดนัดไม่ได้แดงนะ
ง่ายอยู่แบบนึงพี่น้องเอ้ย
มันตู้ไว้ได้
หัวปลากับบ่มีปะเนาะคุล่ะเนาะ เอาเบิดเลยบ่
เอาเบิร์ด
โอ้ก้างกับบ่ปะ
ไปขี่
<laughs> สิต้มพี่น้องเลย ยังแต่หัวเพราะว่าเนื้อเพิ่นพูนเพิ่นซอยเรียบร้อยแล้ว
น้องกับซ้ำมาแล้ว
ลงกระซ้ำมาแล้วเมนูมื้อนี้ก็สิเฮ็ดก้อย ก้อยปลาพี่น้องเอ้ย
ลงมากับ
มาเผาปิ้งปลาก่อน
โอ้
ทางนี้ก็กำลังซวยข้าว
ไปกลับ
ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียวคนโคตร
ข้าวเหนียวบ้านเฮาส่วนหลายพากันกินข้าวเหนียว โอ้มาเห็นทางน้องวางมานี่ถือว่าหน้าตาเพิ่นสดชื่นได้เนาะมื้อนี้เนาะ
FC มาวานนี่ก็อยากกินเพอเพิ่น
ว้า
FC ก็ว่าเว้าแล้วนะเว้าแล้วคนฝากอังเนาะเว้าแบบมันบ่ดังเนาะ
คิดอยากกินเพอเลย
ลงคลิปอยากกินเพอ
เออ
แต่ก็อยากกินอันยำกินบ่กิน FC ว่าสบาย
พอดีว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ย่ำเองก็ไม่ได้หรอก
เห็นทางน้องวางเพิ่นสดชื่นก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเลย เพิ่นไปเป่าอยู่ทางบ้านหยังก็ไม่สุกเล็ก
บ้านดงน้อย
บ้านดงน้อย
วัดป่าดงน้อย
โอ้ วัดป่าบ้านดงน้อยเห็นบ่
เออ
โอ้
น้ำยาตู้ เพิ่นโผดเพิ่นพายคน
โอ้ ไปจักเทื่อเลย
แปดเทื่อแล้ว
แปดข้างแล้ว พอดีว่าทางน้องวางเพิ่นน่ะ
หากะ ใครแน่หากะจื้อได้
คือแม่น้องมินตาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเมื่อก่อนแหละพี่น้องเลย
บ่แล้วจะเราไปใช้ลง
อันนี้อาการของเพิ่นก็ดีขึ้นหลายเนาะเพิ่นอันน่ะทางเอื้อยเพิ่นแล้วก็ทางแม่เพิ่นพาไปเป่า
ถ้าไปใส่หมูแดงกับแต่ลุงตด
พาไปเป่าอยู่ที่วัดพี่น้องเลยวัดป่าบ้านดงน้อยเนาะ
ใส่หมูแดงกับแต่ลุงตด
เป็นจังไดอันน่ะวัดว่าอารามเพิ่นคักบ่เดี๋ยวนี้
โอ้กว้างแล้วเป็นพัฒนาเป็นหลาย
เออ เฮาไปก็แต่อันน่ะ แต่วัดเพิ่นยังบ่ทันได้นั่น
แต่ว่าหัวใจเพิ่นยังบ่สำเร็จเพิ่นกำลังหาผู้ช่วยอยู่
โอ้เพิ่นยังสร้างใหม่บ่เดี๋ยวพี่น้องเลย อันนั้นก็เป็นทางหัวหน้าเฮาผอเฮาเพิ่นเป็นเอื้อยของอันน่ะน้องวาง
โอ้ยอย่าว่า
เพิ่นกินได้ทางหน้าง่อยๆอาการของเรานี่ถือว่าไข้ขึ้นหลายเลยเนาะ
อายุ
แต่ก่อนเนี่ยเรานอนอยู่กับที่เนาะ
นอนกับที่ใส่โฉเมียน
ใส่โซ่เมียนพุ่นได้พี่น้องเลย
ได้ FC เพิ่นมาให้การช่วยเหลือแล้วก็ได้ขึ้นในห้อนพอได้ไปต่อ ได้3,000 เพิ่นให้ไปปัว
เด้เพิ่นก็ช่วยเขามาเนาะ อัน แต่ก่อนนี่ตามอาการของเพื่อนนี่เฮาว่าหนักกว่าน้องเต้าอีกเด้เนาะ
นักนะ
เพราะว่าเรา
บ่ได้เว้าได้ว่าเนาะ
จนเว้าก็บ่ออกคนใดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปากน้ำไผเลย
จมเบ้านึกงักคนเดียวเนาะ
ปากกระติงงักงักนี่แหละ
งักงัก
แต่ก็บัดนี้มาเห็นเพิ่นแบบนี้แล้วก็โอ้ดีใจน้ำเพิ่นอาการเพิ่นดีขึ้นหลายแล้วบัดนี้
ดีขึ้นอยู่
แต่ก่อนนี่ใส่โซ่ไว้พี่น้อง <laughs> บ่คิดเลยว่าเพิ่นสิว่านั่งยิ้มอยู่
บ่มีเงินไปใส่โฉเมียนไปจักคุมเฮ็ด
เออ
จักทางเดินเงินสิไปก็บ่มี
บ่จักทางออกทางเข้าเนาะ
เงิน จักทางออกเพิ่นช่วยให้ก็ได้ ยับไป
โอ้ไปเป่าอยู่วัดป่าบ้านดงน้อยแล้วเพิ่นเอาเงินอยู่บ่
ให้ไป ก็ตั้งค่ายเพิ่น
โอ้
เหล่า อันไก่ดอกไม้เทียนขาว
โอ้
เงินแล้วแต่สิใช้เฮามีก็
โอ้แล้วแต่เฮาแต่แล้วแต่เฮาสิเห็นโมสิทาน
แล้วแต่เฮามี คันเฮามีก็ใส่ให้เพิ่น คันเฮาบ่มีก็บ่ใส่
เดสาธุเด้อเนาะ อาการของเพิ่นนี่หลังจากที่ไปเป่าอยู่พูดนี่ถือว่าดีขึ้นแม่นบ่
ดีขึ้นเทื่อละก้าวเนาะก็บ่ว่าดีไว้แล้วแต่ยับๆไปจื้อได้จำได้
เออ ถือว่าคล้ายๆเนาะ
ย่างไปย่างมาเองได้ให้แน่
คล้ายๆขึ้นมา เออ
เป็นพลัง
ภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยอุ้ย บรรยากาศดีคักขนาดเมื่อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นหนองสระรวมพี่น้องเอ้ยหนองสระรวมหนึ่งสองเนาะ สองสามพวกได้พี่น้องเอ้ยพี่อยู่ทางนี้ก็ได้ พี่อยู่ทางนี้เนาะ เป็นหนองสระรวมบ้านพี่น้องเอ้ยหนองสระรวมหมู่บ้านเนาะ เพิ่นก็จะเอาปลาในหนองอะไรพี่น้องเอ้ยขึ้นมาสู่กันกินมีเรื่องมีการมีงานก็ได้ ก็คือกันก็เมื่อนี้แหละเนาะ เฮือนเพิ่นนี่อุดมสมบูรณ์นี่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ออกขยะอยู่พู พี่น้องเอ้ย เห็นเด้เนาะอันนั้นก็สิเป็นห้องการบ้านเฮา สิร่วมกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ ภาพบรรยากาศรวมๆเด้อเนาะ ภาพบรรยากาศรวมๆแม่น้องมิตาก็ได้ออกมาร่วมงานน้ำเพลินพี่น้องเอ้ยก็พากันเฮ็ดอยู่พวกกินถ่าเนาะอยู่ทางเฮือนอันน่ะ หัวหน้าหรือว่าเฮือนผอของแม่น้องมินตาพี่น้องเอ้ย ปลาในหนองนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆได้พี่น้องเอ้ยปลาดุกพันธุ์กับตัวใหญ่ๆเนาะเพิ่นปล่อย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้คอยดูจักเทื่อนะหนองนี่นะพี่น้องเอ้ยหนองสระอันนี้นะเนาะ เป็นหนองสระรวมพี่น้องเอ้ย เป็นดินรวมแถวนี่นะเนาะ บ้านอันนี้สิเป็นหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยแต่ว่า บ่อนกลางนี่สิเป็นทงนาแล้วก็อยู่บ่อนนั่นก็สิมีอีกหมู่บ้านน้อยหนึงพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าซื้อดินแล้วก็ไปปลูกเฮือนอยู่บ่อนนั่นก็หลายหลังสมควรอยู่เนาะ บ้านแม่น้องมินตาก็สิเป็นแบบนี้ทุกคนเลย
วางเลย
วางปีหน้ามาพี่เนี่ยนะ นางหันหน้ามาพี่ลูก
และตรง
เอ้ยสบายดีสบายดีอ่ะนะ FC แน่นะเออเพิ่นเป็น นกเป็นไหวได้พี่น้องเลย
แม่เมื่อเอาบกโกะ
คือมือแต่นอน
แนมกล้องนะแม่เบ้าเพิ่นก่อน
พี่น้องเลย อาการของน้องว่างนี่ถือว่าไข้หลายพี่น้องเลย บัดนี้ ทางเอื้อยเพิ่นก็พาไปเป่าหรือว่าไป ปัวอยู่ทางวัดป่าบ้านดงน้อยเนาะอาการของเพิ่นก็ถือว่าดีสมควรอยู่ได้พี่น้องเลย กินข้าวกับยังว่าง
บอกเพิ่นนะแม่กินข้าวกับหยัง
โอ้ยมีแต่ในมะกอกพี่น้อง <laughs>
ข้าวกับมะกอก แก้วกอก
เจียมมะกอกเนาะ
จงพ่อจงโมปากวะ
สมพ่อจังโมปากเด้อกันนี่นะ
โอ้ยน่ากิน
เพิ่นบ่มีแนวอยู่แนวกินเนาะ
นี่มาใหายมาแน่
จ้ะ
เอาอาหารมันกินมาแล้วเนี่ยกิน
<coughs> ศพเพิ่นนี่ถือว่าคือแบบคือบ่ได้ยีบนะคะเหลียวเบิ่งแต่ไกลเนาะ
เจ้าแล้วมันเจอ
บ่แม่สุกเล็กอันโครงการบ่ช่วยเขามาแต่ก่อนนี่
แม่
มีโครงการเขามาช่วยได้พี่น้องเลย
โครงการช่วยเหลือผู้ทุกข์ยาก ผู้ทุกข์ยาก
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่บ่เนาะ
บางเทื่อมันก็มี
ถ้าเพิ่นมาถึกช่วงเนาะ
ตัวเพิ่นประกาศเอาแต่ว่าไปแล้วก็เป็น100 คนก็ได้11 12 คนเนาะ
โอ้
ที่เพิ่นช่วยนะ
อันนั้นได้
เพิ่นช่วยบาทให้เพิ่นก็ให้เงินพร้อม ไปซื้ออยู่ซื้อกินอยู่โรงหมอ
ได้เงินน้ำพร้อมบ่
ให้เงินพร้อม
อ๋อ
แต่เพิ่นให้วันเท่านั้นบ่จื้อมันโดน
แต่โดนเลยเนาะ ตอนเล่าเฮ็ดนี่ประมาณจักปีก็
2 ปีแล้ว
โอ้ถือว่าใหญ่เลยได้อหะเนาะ
ตัวนี้ก็30 ปลายปีเลย2 ปี
น้องวางตอนนี้นะจักปีก็
34
34โอ้
ของแม่ได้ ให้แม่ว่า
34ก็อยากซ้ำกันกับเฮาพ่อในนี่เนาะ
เอื้อยกัน36
<laughs>
ใกล้ๆลูกเอื้อย
ใกล้เคียงกันเนาะ ติดกันก็แม่สุกเล็กเลยบ่
แม่แหละ
34 35 36แม่นแหละเนาะ
2 ปีน้องท่วม
โอ้อื่นน้ำลายน้ำอันสาวว่างเลยได้บ่ <laughs>
กินแซ่บแล้วบ่ได้เอิ้นดิ
เป็นแต่แซ่บได้บัดกินบ่ชวนกันอีกอันนี้เนาะ
เอิ้นแม่กินข้าวเด้อ
มาเด้อ
ข้าวเอิ้นมันหลาย นี่แหละมันขัง
ตอนนี้ถือว่าจำได้หลายแล้วได้นี่เนาะ
ได้แล้วเอาลูกเอาหลานแล้ว
เอาลูกเอาหลานได้แล้วเนาะ
จักน้องจักนุ่งจักเอื้อยอ้ายก็แล้วแค่นี้
กินข้าวแซ่บอยู่เด้นี่จับๆอยู่
แต่เก้าคันมื้อนี้ห้อยวันใหญ่มันวันศีลปกติมันบ่ได้นั่งได้อยู่เรือน ย่างหนทางเลยกินไปกินมาอยู่นั่นแหละ
อาการของเพิ่นนี่ส่วนหลายจะอันน่ะเป็นวันศีลแม่นบ่
เป็นวันศีลวันศีลน้อยวันศีลใหญ่แล้วก็นอนบ่หลับเบิดคืนกลางเว้นก็บ่ได้นอนกลางคืนก็บ่ได้นอนแล้วก็เฮ็ดให้ตาบวม แล้วก็ย่างไปกลับไปกลับมานั่นแหละ
แล้วเพิ่นก็เคยแบบทำให้ตัวเองอยู่บ่นี่
เคยเอามีดปะเจ้าของ
อ๋อเจ้าบ่เป็นตาย้านเนาะ
เอาเลือดมาทา
อ๋อ
ลูกหลานอยู่ใกล้ก็สุกตี
ทำร้ายคนอื่นแล้วก็เจ้าของพร้อมเนาะ เว้าแล้วก็บ่ฮู้ สึกตัวนานี่เนาะ
ฮู้เมื่อ ถามก็บ่ฮู้หน้าฮู้หลัง ว่าเฮ็ดหยังน่ะบ่จัก ข้าวบัดทอดเมื่อเฮ็ดหยังบ่ฮู้
บ่ฮู้ว่าเจ้าของว่าเฮ็ดหยังเนาะ
น้องเอื้อยก็บ่จักมีแต่ปู่เอื้อยน้องก็ว่าปู่ว่าย่า
<laughs>
เว้าผู้เดียว นางเว้าผู้เดียวบนมือ
ใครแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นหน้าตาเพิ่นซื่นสดใสแล้วใครแน่แล้วบัดนี้ สาธุเด้อเนาะเศร้าไปเรื่อยๆเนาะดีให้ดีขึ้นเป็นคนปกติ คือแต่ก่อน นี่โอ้ยเพิ่นไปมักไปฟ้อนไปอันนั้นได้งานบุญงานหยังนี่พี่น้องเอ้ยสาวว่างเพิ่น ป้าโต
แซ่บๆเลยนี่นะ
ยวกยวกพี่น้องเอ้ย <laughs> ยวกยวกตามหง คนทางนั้นก็ได้
ฉากก็ได้เนื้อดีฉากกันเนาะ
โอ้ย
เขาลงหมอเฮ็ดให้
สากนะคักกะลีสากนะเนาะ
เดี๋ยวมีแต่คกยังน้อย
<coughs>
โคกมันยังน้อย
คกมันบ่ใหญ่ แต่ถึงบ่ได้สิได้คกใหญ่ เดี๋ยวถึงเลขก็บ่ถึงจักเทื่อ
ซีแม่
ป้าโต
ซีแม่
ซิมอีกก็ได้บัดเบิ่ง
บ่ได้ถึงเลขเรื่อยก็มาบริจาคแหน่คกก็ได้
<laughs>
คกอึดแกงเลย
ถ้าสองสหาย แต่มาที่ผักพอยังมันบ้าน
แซ่บแซ่บ ก็อยากจางหน่อยนึงหรือว่าจังใดกินเบิ่ง เป็นจังได ฮะปลาแดก บ่พอปลาแดก พากันเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็โอ้ <coughs> กำลังต้มปลาพี่น้องเอ้ย ต้มปลาหนึ่งพักเป็นแม่ครัวมดมือพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พากันเป็นแม่ครัว
ก้อยปลาติ
แม่นเมนูมีแต่ปลาทั้งนั้นมื้อนี้ต้มปลากระซุกไปแล้วหนึ่งหม้อพี่น้องเอ้ย สองหม้อเด้อต้มมื้อนี้
หัวปลา
บ่ได้อย่างคนเนาะก้อยปลาเนาะ
ต้มหัวปลาซีเบิ่งในเด้อรสชาติเป็นแนวใด
แซ่บเลยนะ
นั่นเริ่มพนักเพิ่นแล้วเวียกก่อนได้จัง ผักล้างแล้ว
มามามาพี่น้องเอ้ย ปุ้ย อาหารบ้านเฮา บ่แซ่บก็ต้องแซ่บมานี่ เมนูนี่
กินบ่ โอ้ กินตำบักหุ่งบ่ อยู่นอกแม่สิป้อน
ผู้มากินก็มีแต่ผู้สาว มามามาพี่น้อง บาดนี้ โอ้ย ลงมือบาดนี้ <laughs> กินข้าวสามัคคี อันนี้นะพากันกินก่อนนะนะ กินก่อนนายเด้อพี่น้อง อย่าปากเด้อ อันนั้นแม่ครัวพากันกินก่อน ข้ากะลีตำบักหุ่ง ผักชีเนาะ มาคุยเนาะ
ค่อยไปเรื่อยๆ
แซ่บแซ่บแซ่บ ผู้ตำบักหุ่งนี่ถือว่าผ่านเด้อ ขายนะ ตำขายได้ แซ่บแซ่บ
เดินอยู่กินเลย มันขายหุ่นไหม
ขาย เปิดร้านขายไหมบ่
อุ่นเย็นบ่
ขายอยู่ไส อยู่นอกนี่
<laughs>
มาเด้อ มาเด้อ
ได้อีกแกไป
โดนๆ มาพ้อกันเทื่อนึง กินนำกันเทื่อนึงว่าเนาะ ทางนั้นเพิ่นกำลังอ่านรายรับรายจ่ายอยู่
อ่านก็พ่อมาทำเนาะ
ทางนี้นะพากันกินพี่น้องเอ้ย
กินข้าวเช้า
อ่านไว้ด่วนๆ ไปให้แล้ว เดี๋ยวไว้เนี่ย
กินข้าวเช้า แต่ว่าตอนนี้นะ 11 โมงกว่าแล้วเนาะ 11 โมงกว่าแล้ว เฮือนหัวหน้าเฮานี่ โอ้ แอร์เย็นดีคักกะเลย ลมพัดมาแต่ทางพุ้น ยานำแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อ้า แซ่บแซ่บ
หุงกับเบิดติ
เบิด ตำบักหุ่งนะเบิด เบิดพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพุ้น น้องวางเราคือสิแม่นนั่นคิวสุดท้ายแล้วเพิ่นนี่ แซ่บบ่วาง ป้า เหงือกขัวแซ่บเพิ่นนะ หน้าตาเพิ่นสดใสพี่น้องเอ้ย สดใส ถือว่าอาการเพิ่นดีขึ้น ดีใจนำน้องเพิ่น ข้าวเหนียวกับ โอ้ พุ้นพุ้นพุ้น
แบบว่าตัวนี้เบิด แบบมันเบิดเหล้าอยู่
พากันกินเมื่อกี้นี่เบิดเหล้าหนึ่ง <laughs> ไปเฮ็ดกินต่ออีกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังประชุมกันอยู่ ยังบ่ได้แล้ว ทางนี้น่ะ กินข้าวฮองท้องก่อน <laughs> ก้อยปลาหม้อบักใหญ่
ใหญ่หม้อ
<laughs> หม้อใหญ่
เดียว
มาเด้อพี่น้องเอ้ย คักกะลี
มากินเด้อ
แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ลาบเทาก็มีเนาะ
เทามี เทามันทันได้ลาบ
เป็นยังมีบ่เด้อ
แม่พ่อมาก่อน
พากันจกข้าวเฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อมื้อนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ใส่ประมาณสี่ถ้วยพอ ถ้วยเดียว
ตอนนี้ก็กำลังพากันจัดกันนาก้อยปลาใส่จาน พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายแนวอาหารการกินมานี่ มีนึ่งเห็ดนำแน่ นึ่งเห็ดนึ่งผัก โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย ต้มปลาแน่ ต้มปลาก็สองหม้อ
ถ่านเบิดยัง ยังอยู่บ่ถ่านเนาะ
ยัง ยัง ข้าวก็จกเรียบร้อยแล้ว เท่าพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อัวตัว
ขุนอวยต้วยบาดนี้
อันนี้อันตอนหอยก็ได้ อันนี้ตอนในหมากถั่วก็ได้ อันนี้ตอนหยังแปได้เบิด มันลงนี่นะ
มีหยัง มีหยังรวมอยู่ในนี่
รวมมิตรเลย
จักข้าวคั่ว บ่จักข้าวคั่วหมากเผ็ด
จักเผ็ด
เจ้าพี่น้องเอ้ย
เอาซิม แซ่บบ่
<laughs> บ่กล้าซิมบาดนี้ อิ่มแล้ว <laughs>
ซิมบ่ลงบ่ได้แล้ว อิ่มแล้ว
เพราะว่าทางอันน่ะ พุ่น ข้าวคั่วเติมลงไปอีก เจ้าพี่น้องเอ้ย พุ่น ทางเฮานี่พากันเตรียมแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย อยู่ทางอันน่ะ ทางลุ่มพุ่นเพิ่นก็กำลังเลือกนายบ้านอยู่
สิมา
5 ปีเทื่อหนึ่งบ่ อยู่บ้านเฮาเลย 5 ปี เพิ่นเลือกคนใหม่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางบ้านเฮาเนาะ บ่ฮู้ว่าเขตอื่นคือกันหรือบ่
คันแม่ครัวได้นี่สิลงงัวตัวหนึ่ง คันแม่ครัวบ่ได้ตำแจ่วให้กินครกหนึ่ง
ทางเฮาพากันเกียมพี่น้องเอ้ย เกียมอาหารการกินทางนี้
คันแม่ครัววงแสงเพิ่นได้นี่สลองงัวตัวหนึ่งได้
เพิ่นนอนพังบ่ทางนั้น <laughs> นอนพังหางเสียง นอนพังหางเสียงอยู่ทางนั้น โอ้ โธ่โธ่ พี่น้องเอ้ย คักกะลีนี่ค่ะ คักกะลี คักกะลีพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ มื้อนี้ก็ได้เนาะ จนค่ำพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาหากะมาเนาะ หากะแล้วเวียกพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้กะรู้สึกแบบดีใจอยู่เนาะ ที่อันน่ะได้มาช่วยเวียกทางบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย กะได้แต่งอยู่ครัวกินช่วยทางนายบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้กะเพิ่นได้ทาบทามนายบ้านชุดใหม่เนาะ แต่กะยังบ่ทันได้ฮู้ผลออกดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ กะแม่น้องมินตาก็ได้มาช่วยเวียกทางเพิ่น แล้วก็พากันแต่งอยู่ครัวกินแหละพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อย ตอนนี้ก็สิเมือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ที่ให้กำลังใจแม่น้องมินตาตลอดมาเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี